โลกที่มันเปลี่ยนไปทำให้เราพอใจแค่ตรงนั้นไม่ได้นะครับ เราต้องทำให้มหาวิทยาลัยเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศอย่างจริงจัง แล้วก็เป็นการพัฒนาประเทศในยุคที่สำคัญมาก คือยุคที่มี disruption นะครับ ประเทศเราเป็นประเทศที่มีโอกาสมีอนาคตนะครับ ผมเชื่อว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เราก็จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แล้วก็อยากให้พวกเราทุกคนเชื่อ และอยากให้พวกเราทุกคนทุ่มเททำงานในส่วนของเราเพื่อที่จะให้ประเทศของเราเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วให้ได้การศึกษาอุดมศึกษาของเรานะครับ ผมอยากจะพูดเป็นแง่คิดนะครับ ที่ผ่านมาเรา import เข้ามาหมดนะครับ เรา import มา รุ่นแรกๆเราไม่มีมหาวิทยาลัย แล้วก็ import พวกฝรั่งบ้างคนไทยบ้างที่ส่งไปเรียนที่ต่างประเทศแล้วก็กลับมาเป็นอาจารย์ อันนี้เรา import ต่อมาเราก็เริ่มผลิตบัณฑิตของเราได้ ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิตของเราได้ก็เรียกว่า import substitute แต่เป้าหมายสำคัญที่สุดเราต้อง export higher ed ต้อง export higher ed ไม่มีชาติไหนหรอกที่จะเรียกว่าเป็นชาติที่พัฒนาแล้วด้วยการ import ความคิดความอ่านความสามารถของต่างชาติเข้ามาใช้ตลอดเวลาโดยที่ตนเองเป็นเพียง importer นะครับ แต่เมื่อก่อนเราผมว่าเราหลงไปนะ เราชื่นชมกับคนที่จบมาจากมหาวิทยาลัยมีชื่อของโลก แล้วก็เขาก็เอาสิ่งที่เขาเรียนมาคายออกมา แปลเป็นไทย พูดเป็นไทย สอนให้คนไทยเข้าใจ แต่ว่าแล้วความรู้ของไทยที่จะ export ไปให้โลกมีไหม ที่ผ่านมาเรายังไม่ค่อยได้คิด ผมคิดว่าต่อไปนี้เราจะต้อง export ทั้งการศึกษา export การศึกษาก็หมายถึงเอานักศึกษาต่างชาติมาเรียนที่เราให้มากนะครับ เอาพม่ามาเรียนให้ได้ถึงแสนคนได้ไหม เอาบังคลาเทศเริ่มมาเรียนกับเราได้ไหม เอาจีนมาเรียนกับเราเป็นล้านเลยได้ไหมนะครับ แต่ต้องมีคุณภาพนะครับ เราขายอะไรก็ขาย ขายเงาะขายทุเรียนเราก็ขาย ทำไมเราจะขายการศึกษาไม่ได้ ถูกไหมครับ แต่เราจะต้องทำให้มีคุณภาพนะครับ และปัญหาเรื่องอุดมศึกษาของจีนเนี่ยยังจะเป็นแบบนี้ไปอีกอย่างน้อยสิบปี คือขาดที่เรียน แต่ว่าการศึกษาของเรามันมาถึงขั้นที่อีก สี่ห้า ปีข้างหน้าจำนวนรับนักศึกษาหลอดแรกอาจจะเหลือแค่ สามแสนเท่านั้น สามแสนนี่ก็แปลว่าสิบมหาลัยใหญ่ของเมืองไทยก็รับได้เกือบหมดแล้ว คนอื่นๆไม่ต้องได้นักศึกษา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องก็ต้องเดี๋ยวต้องหาเวลาคุยกัน นะครับเช่นอาจจะต้องคุยประเด็นที่ว่าเราจะเอาคนที่สูงวัยมาเป็นนักศึกษาได้อย่างไร เราจะคนที่อยู่ในวัยทำงาน เข้ามาเรียนในหลักสูตรที่ไม่เป็นปริญญาได้อย่างไร เราจะเอาทำยังไงให้คนไทยเป็น ซึ่งมันควรจะเป็นนะเป็นมนุษย์ที่ศึกษาทั้งชีวิต ได้อย่างไร ทำยังไงจะให้การเรียนมันสนุกอะไรเงี้ย ทีนี้ มันจะต้องไปกับวิจัย พอสมมติว่าเราตั้งธงแบบนี้นะครับวช.เป็นต้นเนี่ยต้อง เอาเงินออกมาสักสมมติสักยี่สิบล้านออกมาคิดปัญหาเรื่องที่ว่าเช่นมหาลัยเอกชนของไทย จะดึงนักศึกษาต่างชาติมาเรียนอย่างไร หรือว่า ราชภัฏเนี่ยนะครับ super indicator ที่ผมอยากจะให้นะคือภายในห้าปีทำให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นต้นแบบอีกแบบหนึ่งของมหาลัยชนิดหนึ่งของโลกที่คนทั่วโลกต้องมาดูงาน นะครับ สมมติว่าขอเวลาห้าปีหน่วยบช.ก็ให้เงินไป สมมติว่าเขาต้องการ ห้าสิบล้านเพื่อจะทำให้นั่นทำให้นี่ทำอะไรเงี้ยครับแต่ไม่ใช่วิจัยเพื่อที่จะให้คนทำวิจัยได้ตำแหน่งดีเด่นอะไรนะแต่วิจัยเพื่อจะให้ เป้าหมายของเรามันสำเร็จ นะครับ หรือว่า คณบดีแพทย์หลายแห่งมาคุยกับผมว่าเขากำลังจะพยายามเอาชนะโรงเรียนแพทย์ที่ดีที่สุด ของอาเซียนและอาจจะของโลกด้วยนะคือโรงเรียนแพทย์ เอ็น ยู เอส National University of Singapore แต่เขามีหลักคิดยุทธศาสตร์ที่มาบอกผมนี่เขาบอกว่าถ้าเอาศิริราชแห่งเดียวไปสู้กับ เอ็น ยู เอส คงสู้เขาไม่ได้ แต่ถ้าใช้โรงเรียนแพทย์ที่ดีเด่นที่สุดสิบแห่งของเราไปสู้กับ เอ็น ยู เอส น่าจะได้ นึกนึกออกไหมครับว่าเราใช้ปริมาณให้เป็นประโยชน์ บางครั้งเนี่ยน้อยไปชนะมากแต่บางครั้งต้องมากไปชนะน้อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุฬาก็จะต้องทำเรื่องสมมติทำเรื่องเลือด เพราะว่าเก่งทางนี้ศิริราชทำเรื่อง robotic surgery เพราะเก่งทางนี้ แล้วก็ มช มอ ทำเรื่อง อะไรที่ ที่เราจะ beat ไอ้ เอ็น ยู เอส ได้นะ เสร็จแล้วผลงานออกมาก็คือว่าสิบมหาลัยหรือจะเอาทั้งยี่สิบสองมหาลัยแพทย์ของเราก็ได้รวมกันแล้วชนะ เอ็น ยู เอส ได้ เราต้องการข่าวดี เราต้องการชัยชนะ เราต้องการความสำเร็จแม่ทัพที่ดีนั้นจะต้องให้ข่าวดี แล้วก็จะต้องปลุกเรา ด้วยชัยชนะ นะครับไอ้ที่เราทำอวกันมาสามปีนี้เราชนะเยอะมากชนะเป็นลำดับลำดับ แต่ท่านครับไม่ได้แปลว่าไม่มีจุดอ่อน ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่สำเร็จมีแต่ว่า เราเป็นผู้บริหารเนี่ยเราจะเห็นโลกเหมือนคนทั่วไปไม่ได้ถ้าอย่างนั้นก็อย่ามาเป็นผู้บริหารนะครับไปตีอกชกตัวอยู่ที่บ้าน นะครับแล้วก็อะไรๆก็เป็นความผิดของคนอื่นหมดนะครับพร้อมที่จะชี้นิ้วไปบอกว่าคนอื่นผิดหมด แล้วมันก็วงเล็บในใจคือผมไม่ผิด อาจจะต้องเปลี่ยนนิสัยเสียใหม่ว่าผมเข้าแบกรับความรับผิด อะไรที่เกิดขึ้นที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกเนี่ยผมขอรับผิด นะครับส่วนคนทั่วๆไปเราให้กำลังใจ แล้วก็ผู้บริหารนะครับต้อง ต้องเป็นหมายเลขหนึ่งในการเป็นผู้เรียนรู้ นะครับไม่ใช่ปล่อยให้ รองอธิการสักคนหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นพวกฝ่ายเรียนรู้แล้วก็มาอธิบายให้อธิการบดีฟัง ผมคิดว่าอธิการบดีต้องเป็นสุดยอดนักเรียนรู้ เพราะว่าเราอยู่ในโลกยุคที่ความรู้สำคัญที่สุดความรู้คืออำนาจความรู้คือเศรษฐกิจ knowledge economy นะครับ ไม่ได้หมายความว่าอธิการบดีจะต้องอ่านหนังสือ ไม่ได้หมายความว่าอธิการบดีต้องไปเรียนปริญญา เอกและ postdoctoral หรือว่าต้องไปอบรมที่ Harvard อะไรแบบนี้นะครับอันนี้มันเป็นแบบผิวเผินนะ ที่สำคัญก็คือต้อง เรียนรู้จากงานของตนเอง นะครับสรุปจากงานของตนเอง แล้วก็ วิจัยด้วยตนเองนะครับ แต่ต้องสนใจนะครับใครพูดอะไรดีๆต้องพยายามไปฟัง ใครที่พูดอะไรที่เราสนใจเราต้องพยายามไปฟังนะครับ เวลาในการ ทำงาน ธุรการเนี่ยต้องลดลง มอบให้คนอื่นทำแต่ในเรื่องที่เกี่ยวกับ learning เนี่ย เราต้องทำเองแล้วก็เรื่องแผนก็เหมือนกันต้องเป็นแผนของอธิการบดีอย่าให้เป็นแผนของพวกเขียนแผนแล้วก็มาเล่าให้อธิการฟังและอธิการก็งงๆแล้วก็ตลอดเวลาที่ทำงานก็ไม่ได้คิดเรื่องแผนเท่าไหร่แต่ว่าโดยธรรมเนียมการทำงานของราชการไทยมันต้องมีแผน บางทีแผนก็เป็นเครื่องมือประกอบการของงบประมาณนะครับต้องเป็นแผนจริงๆเช่นอย่างที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยถ้าถ้าถ้าท่านเห็นด้วยนะครับโรงเรียนแพทย์ของเราต้องขยับขึ้นไปเป็นหมายเลขหนึ่งของอาเซียน ซึ่งก็จะหมายความว่าอยู่ในระดับ top top ของเอเชีย นะครับหรือว่า มหาลัย อุดมศึกษาเอกชนของเราเนี่ยต้องดึงนักศึกษาต่างประเทศมาเรียนให้ได้มากสุดต้องทำหลักสูตรประเภทนวัตกรรมให้ได้มากที่สุด เพราะว่ามหาลัยเอกชนนั้นไม่มีปัญหาเรื่องการ ปกครองดูแลอาจารย์เท่าไหร่นะ เขาไม่ได้อยู่ประจำยาวนานมากเลยนะ ท่านดูแลเขาด้วยผลงาน ผมคิดว่าท่านท่านมีโอกาสจะพลิกทำอะไรได้เยอะนะครับ แล้วก็ถ้ามหาลัยเอกชนไหนดีเนี่ยไปเรียนรู้จากเขา แล้วก็ให้เขาช่วยแนะนำนะครับ เราก็จะเป็นมหาลัยเอกชนที่ทำหน้าที่ให้กับรัฐให้แก่สังคมได้มากขึ้นนะครับ ส่วน มหาวิทยาลัยประเภทมรพเนี่ยผมว่านะลองตั้งเป้าดูซิว่าภายในห้าปีได้ไหม คือในโลกเนี่ยมันไม่มีมหาลัยประเภทนี้นะผมจะบอกให้ประเภทที่ทำประโยชน์ให้แก่สังคมชุมชนท้องถิ่น มหาลัยโดยทั่วไปเขาทำเรื่องวิชาการ เสร็จแล้วคนที่จบวิชาการไปจากเราเข้าไปพัฒนาสังคมชุมชนท้องถิ่นเอง แต่ของเรามหาวิทยาลัยราชภัฏ และผมว่าราชมงคลด้วยนะต้องเป็นหน่วยหลักในการพัฒนาจังหวัดทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศไทย ไม่ใช่สอนอย่างเดียวต้องเป็นหน่วยในการพัฒนานะครับ จะคล้ายๆกองพลพัฒนาของทหารนะแต่พวกเราจะทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำเพราะเรามีวิจัยอยู่มาตลอดเวลาและวิชาการของเราก็จะโดดเด่นในแง่ที่เอาไปทำให้เป็นประโยชน์แก่สังคมชุมชนท้องถิ่นนะครับแต่ในการนี้เนี่ย หน่วยงานที่ให้เงินวิจัยต้องให้ไป นะครับ เหมือนที่เราให้กับอาจารย์สุกรีเจริญสุขเนี่ยเอาเพลงโบราณมาแต่งให้เป็นเพลงทำนองออเคสตรา ให้ไปสิบล้านจัดการแสดงในต่างจังหวัดได้สิบกว่าครั้ง ทำแผ่นเสียงออกมาสวยสดงดงามจำหน่ายเกิดเป็น บทเพลงต่างๆมากมายนะครับอันนี้ก็เป็น วิจัยที่วิจัยที่ฟังได้ฟังดี ก่อนหน้านี้เราก็วิจัยเพื่อทำอาหารเป็นวิจัยที่กินได้ตอนนี้เราจะต้องทำวิจัยเพื่อยกระดับอุดมศึกษาเราก็จะต้องเราก็จะต้องให้นะครับ ที่ผ่านมาเราเห็นงานวิจัยเป็นเรื่องปัจเจกซึ่งหมด นะครับ เรื่องปัจเจกก็ยังต้องมีนะครับแต่ว่าต้องทำให้มันเป็นงานของกลุ่มก้อนให้มากขึ้นและสอดคล้องกับเป้าหมายของของของกระทรวงของเราด้วยนะครับ